กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุน290 บาทของเรานะกับพี่วัวทอง Fortune Ox นะ มากับ เกมเด็ดเกมดีเหมือนเดิมนะกระโดดไม่กระโดดไม่รู้ไปที่ bet 5 บาทดีกว่าเราไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดิไป 3-4 ไม้แรกก็เกลือนะโอ้เกลือแล้วก็เกลืออุ้ยประทัด เอ้ยลูกรักโอ้ยลูกรักของเราจริงๆโอ้โหแล้วก็ส้ม มา โอ้โห เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเธอไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห อย่าเกลือเลยขอร้องโอ้ยอย่าเกลือเกลือเอาเลยใจเย็น ไม่ใช่วันของกูหรือเปล่าวะ นี่ขนาดหวยก็ไม่ถูกนะไม่ถูกหวยกูยังจะมาเสียสล็อตอีกไม่เอานะไม่ใช่นะโอ้โห มาจังหวะนี้ไม่รู้มันจะกระโดดหรือเปล่ากระโดดโอ้โหนึกว่าจะกำลังจะพูดว่าไม่รู้ว่ามันจะกระโดดหรือเปล่าไอ้ห่าเสือกเอ้ยสับหลอกกูอีกแล้ว โอ้โหไอ้ทิศ นี่มันว้อนจริงๆไป ไอ้หนุ่ม แล้วก็ มีเงาตามระเบียบนะจังหวะนี้โอ้โหดูทองมาบ้างประปรายทองมาบ้างประปรายแต่ก็ไม่มีนะ ไม่ได้แดกทองเลยเฮียโอ้โหวายไม่ไปคงไม่ไปคู่มันเลย ถุงทองได้อยู่แล้วก็ส้ม ประทัดว่ะ หรือว่าดวงกูกับวัวมันจะสุดแค่นี้วะโอ้ย มันดูหมุนนานๆน่ะกูก็คิดว่ามันจะกระโดดโอ้โหทำทรงไอ้ห่าเอ้ย ขี้แอ๊กจังวะโอ้ส้ม ไม่ส้มทั้งหมดเลยวะทีเงี้ย เอาทองมาจงมาแจมทำไมวะไม่ส้มทั้งหมดเลยเมื่อกี้น่ะโอ้ โหเฮ้ย สักทีสินะกระโดดให้สักทีสินะโอ้โหนึกว่าจะไม่กระโดด ไอ้ทิศเอ้ยพ่อยอดชายโอ้โห มานี่แหละอะอันนี้แหละอะอันนี้แหละอะโอ้ยอีก2ตัว โอ้ยอีก2ตัวเย้ย โอ้โห ให้ก็ให้อยู่ แต่ให้ไม่ครบโอ้โหตัวหนึ่งก็ได้โอ้โห ส้มไป โอ้โห นิดเดียว เอ้ยโอ้โหหมุนนานอย่าหมุนนาน ขอร้อง พี่ขอร้องพี่ขอร้องอย่าหมุนนานไอ้น้องพี่เสี่ยวใจคอพี่ไม่ดีพี่นึกว่าโอ้โหทองสวยอย่างวะ ทำไมมันไม่เข้าเราบ้างวะโอ้โหไป วายจังหวะนี้ทองแล้วก็โถโอ้วายทองวายทองทอง ให้มันมีมาทองบ้างเถอะไอ้ห่าเอ้ยจะผ่านหน้าผ่านตาไปอย่างเดียวเลย โอ้โห เฮ้ย แน่ เอ้ยทองโอ้โห ให้มันมีแบบนี้บ้างไอ้ทิศให้มันมีแบบนี้บ้างไม่ใช่จะผ่านไปอย่างเดียวเลยโอ้โห ไอ้ที่เดยทองสวยแล้วก็ส้มนะ กินทองแล้วก็กินส้มแล้วก็โอ้ยนึกว่าจะได้กิน ส้มมา ประทัดนี่มาลูกรักเนี่ยขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้จริงๆเฮ้ยวายโอ้โหสองอีกตัวเดียว ประทัดหามไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหประทัดเมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้สวยนะจริง จริงดวงกูเข้ากับประทัดจริงๆเฮ้ยแน่มันหมุนนานนะว่าไหมมันหมุนนานกูก็นึกว่ามันจะกระโดดไงหลอกล่อไงมันหลอกกูอะสับหลอกกูอะโอ้โหวาย โอ้โห คูณ10ให้สักทีสินะ ได้ไหม ถือว่าขอได้ไหม ได้ไหมถือว่าขอได้ไหมถือว่าขอกระโดดให้กูสักทีสินะคูณ10มานี่ส้มนี่มา โอ้โห โอ้โหไม่เอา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  no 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 อันนี้แหละมานี่แหละมาคูณ10สักทีดิ โอ้โห ส้มก็ไม่เอาไม่อยากได้ อยากได้ทองอะ นี่แหละถุงทองนี่มา ถุงทองนี่มาโอ้โห อันเดียว โอ้โห อันเดียวไอ้ที่เดย คุณส่งคูณ10กูหายไปว่าไปกับตา โอ้โห คูณ10ของฉัน ไปเบ็ด10 บาท หมดเลยหมดเลยคูณ10ของฉันหมดเลยโอ้โห นานๆทีจะเพิ่งจะเห็นถุงทองมันเข้านะ โอ้โหปกติเข้าแต่ประทัดไงเข้าแต่ประทัดกับส้มลูกรักเขาแหละดีสุดที่เคยได้ก็มีแต่เนี้ย ประทัดไงส้มไง คูณ10ไง เอ้ยอีกตัวเดียวนะโอ้โห ทองก็ไปยุ่งอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้ โอ้ที่ให้อยู่เยอะแยะไม่ไปอยู่ คูณ10ประทัดสักทีสินะ <laughs> ลูกรักกูจริงไงอะไรอะไรก็ได้เฮ้ยโอ้โห กูก็นึกว่าจะกระโดดแต่ก็ได้อยู่ หลอกล่อไงสับขาหลอกไง เอ้ยกระโดดไม่ขึ้นไงหนักทอง ไม่กระโดดก็ให้ทองกูอย่างนี้ก็ได้กูก็ไม่ว่าหรอกไอ้ห่า โอ้โห ไป มาส้ม มาโอ้โหซองแดงสวยวะ ซองแดงคูณ10สักทีสินะเฮ้ย กระโดดเฉยเลยโอ้โห อันนี้แหละกล่องทองโอ้โหตะเลิด โอ้โห นี่มา ขอนะถือว่าขอมาคูณ10มาเอ้ยโอ้โหนึกว่าจะมาแค่ตัวเดียว กูแค่โอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว เอาไอ้เหี้ยเข้าเฉยเลยโอ้โห เย้ยอะ ก็ยังดีที่มึงคูณ10ให้กูนะ โอ้โห ลูกรักกูจริงๆมึงเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยไป อุ้ยทองโอ้สวยจัดแล้วก็ประทัดทองไม่ได้ไงได้แดกประทัดโอ้โหเหลือก็ละนาวเลยกู ส้ม ทองสักทีสินะทองสักทีสินะอาทิตย์ทองสักทีสินะโอ้โห โอ้โห ใจมันได้ว่ะตามคำขอว่ะ โอ้โห วัวกับกูนี่น่าจะหมดบุญวาสนากันแล้วกูว่าเนี่ยโอ้โห ไป ไปไป กระโดดสักทีสินะกระโดดสักทีสินะ โอ้โหไม่อยากเปลี่ยน bet ไง คือถ้า bet 20แล้วมันเสียนะไอชิบหายเลยนะเล่น bet 10 บาทดีกว่าคือถ้ามันลดลงไป จะต่ำกว่า 1,000 ผมจะเลิกทันที เฮ้ย กระโดดอีกแล้ววะโอ้โหอะไรวะวันนี้มันแดกที่อะไรมามันกระโดดดีชิบหายเลย โอ้โห มาดิมาพ่อหนุ่มไอ้ลูกรัก โอ้โหเฮ้ยไม่เอานึกว่าจะ ประทัดให้กูไม่เอานะเอ้ยถุงทองเลยมาขอถือว่าพี่ขอไอาทิตย์ถือว่า คูณ10มีไหมคูณ10อ่ะมีไหมรู้จักไหมคูณ10อ่ะส้มก็ได้มาส้มก็ได้มาคูณ10มาคูณ10โอ้โห คูณ10อ่ะขอคูณ10โอ้โห ไม่ให้กู โอ้โห ต่อดีไหมวะ ต่อหรือจะหยุดดีวะ ผมว่าผมหยุดดีกว่า ไปต่อน่าจะเสียแน่นอนโอ้โหดวงวันนี้ตั้งแต่ประทัดเข้าละโอ้โหลูกรักทักทายกันหนัก โอ้คูณ10เฉยเลยโอ้โหหากแต่ที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้โห ลูกรักเขาจริงๆสวัสดีครับผม จับจับจับ